ลั่นแป้งพูดไม่จริง หลังล่าสุดตอบคำถามมดดำ กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักสำหรับดาราสาวแป้งอรจิรา หลังจากที่มีชาวเน็ตสาวรายหนึ่ง โพสต์คลิปลง TikTok ระบายความในใจว่าดาราสาวทำอาหารเลอะเสื้อตน พูดว่า sorry และต่อมาก็พูดว่าไม่มีมารยาททำให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตออกมาระบายความในใจ โดนทำอาหารกระเด็นใส่แต่โดนทำว่า ไม่มีมารยาท เรื่องนี้ก็ต้องรอประมาณ 1-2 วัน สาวแป้งก็จะออกมาชี้แจง หลังจากเคลียร์คดีบริษัท ซึ่งมดดำได้เผยในรายการแฉว่าตนนั้นได้ติดตาม ถามไปยังสาวแป้ง สาวแป้งบอกว่าได้ขอโทษเขาไปแล้ว2 รอบ จะให้ขอโทษยังไงอีก ซึ่งประเด็นนี้ละค่ะ ล่าสุดสาวคู่กรณีได้เคลื่อนไหวแล้วบอกว่า ไม่จริงตรงแป้งขอโทษแค่1 ครั้ง ไม่ใช่2และด่าพี่3 ครั้ง เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าสาวแป้งจะออกมาชี้แจงในมุมตัวเองยังไงบ้าง